ถ้าได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้จะอยู่กับใครดี คอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ธัญบุรีคลองเจ็ดค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ฟังก์ชันสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะหนึ่งห้องครัวหนึ่งที่จอดรถค่ะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ สามารถจอดรถได้หนึ่งคันค่ะ ด้านข้างเราก็ก่อทึบสร้างความเป็นส่วนตัวให้นะคะ แถมยังทำฝ้าข้างบนให้ด้วยนะคะ มีนะคะ ไฟ แอล อี ดี ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านนี้นะคะ รีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะคะ เข้าไปด้านในนะคะ มุ้งลวดเหล็กดัดที่ประตูเราใส่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีช่องทางเดินนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นห้องนอนห้องแรกนะคะ กว้างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปดูห้องนอนห้องที่สองนะคะอ้อก่อนถึงห้องนอนค่ะ มีห้องน้ำตรงกลางนะคะ สุขภัณฑ์เนี่ยเราก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ ของใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกชิ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝักบัวนะคะ ชักโครกนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่สองนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะอ่าห้องพอๆกันกับห้องแรกนะคะ ด้านหลังค่ะ แยกโซนเป็น ส่วนของห้องครัวนะคะ มีเคาน์เตอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีพัดลมดูดอากาศด้านบนค่ะอ่า วันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ทักเข้ามาที่เพจคลังบ้านมือสองนะคะ คนที่ทำงานประจำนะคะ เพียงมีสลิปเงินเดือนนะคะ ย้อนหลังสามเดือนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ฝากตรวจเครดิตบูโรนะคะ ได้ผลมาแล้วนะคะ ถ่ายรูปทัก inbox นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจหรือ TikTok นะคะ ทักกันเข้ามาเพื่อประเมินวงเงินนะคะ ว่าเราสามารถนะคะ กู้ได้เท่าไหร่นะคะ เราจะได้วางแผนเตรียมตัวกันได้ถูกนะคะ แล้วทักกันเข้ามานะคะ